จากประเด็นคลิปนี้ที่ขับเจ็ตสกีไปช่วยคนอ้วนแต่ว่าขึ้นไม่ได้เพราะน้ำหนักเกิน ปัญหานี้ผิดที่ใครดูจากคอมเมนต์ตามนี้
ผมตอบเลยครับ ผิดที่ตัวเอง ตัวอย่างคอมเมนต์นี้ให้ไปลดความอ้วนคือเขาเกิดมาอ้วนไหมล่ะ คนเราไม่ได้เกิดมาอ้วนครับ มันไม่ได้เหมือนความสูงหรือว่ากรรมพันธุ์สีผิว ความอ้วนมันแสดงถึงความขี้เกียจไม่ได้แสดงถึงความมีกินถามว่าหนักหัวใครก็หนักตอนขับเจ็ตสกีแบบนี้แหละ คุณเห็นหรือยังครับว่ามันเป็นปัญหา แล้วคอมเมนต์คือเลยเอาไปเทียบกับช้าง ช้างมันไม่มีสติปัญญา อันนั้นน่ะมันเกิดมาตัวใหญ่จริง มันเกิดมาตัวใหญ่ แต่คนเราเกิดมาไม่ได้อ้วนตั้งแต่เกิดครับ ยกเว้นเป็นโรคผมไม่ได้ว่าคนอ้วนในคลิปแต่ว่าเขาอาจจะพยายามลดน้ำหนักอยู่แล้วก็ได้ แต่ผมว่าผู้ให้ท้ายคนอ้วนในคอมเมนต์ครับดูจากคอมเมนต์นี้เขาจะลดหรือไม่ลดแล้วมันหนักมึงเหรอหนักตอนเหตุการณ์แบบนี้หนักสุขภาพหนักแบบนี้แหละแล้วดูจากคอมเมนต์นี้ความเหี้ยของพระเจ้าที่สร้างคนมาอ้วนผอมไม่เท่ากัน มันอยู่ที่มึงขี้เกียจครับแดกเยอะจนอ้วนแบบเนี้ยแล้วไม่ออกกำลังกายไม่ได้เกี่ยวกับพระเจ้า ผมฝากไปแค่นี้ครับอ้วนเท่ากับลำบาก ไม่ได้เจตนาซ้ำเติมคนในคลิปเขาก็อาจจะพยายามลดน้ำหนักอยู่แล้วก็ได้ แต่ผมแค่จะสื่อว่าอ้วนเท่ากับลำบากกดติดตามให้ Behind Herb ไว้ไม่ได้พลาดความจริง เข้าไปคุยเรื่อง Looksmaxxing ใน Open Chat ได้เลย